สวัสดีครับ SKT ขอนำเสนอหลักสูตรอบรมในเรื่องของรถยนต์ไฟฟ้า เป็นหลักสูตรพื้นฐานรุ่นที่สอง รุ่นที่หนึ่งเนี่ยเราเคยจัดมาแล้วเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนปี หกสาม สำหรับรุ่นที่สองเนี่ยเราจะจัดขึ้นในวันวันเสาร์ที่ สี่ มีนาคม ที่ห้องอบรม SKT นะครับเวลาตั้งแต่ เก้าโมงครึ่งถึง สิบหกจุดสามศูนย์ นะฮะ ค่าอบรมเนี่ยก็อยู่ที่ สามพันห้าร้อย บาท พร้อมอาหารกลางวัน แล้วก็เราก็จะมีชุดแถมชุดสารเคลือบ หรือสารเพิ่มประสิทธิภาพน้ำมันหล่อลื่นนะครับ แอล ที วัน บวก จี ที วัน หนึ่ง ชุดนะครับ มูลค่าหนึ่งถึง หนึ่งพันแปดร้อยห้าสิบ บาทนะครับ เท่ากับเราจ่ายแค่ประมาณพันกว่าบาทเท่านั้นเองนะครับ สำหรับผู้บรรยายนะครับก็จะเป็นวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒินะครับ ท่านผู้ช่วยศาสตราจารย์สุวิทย์วงศ์ยืน จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยี เทคโนโลยีราชมงคลสุวรรณภูมินะหัวข้อการบรรยายนะครับก็จะเป็นในเรื่องของ หลักการ ของรถไฟฟ้า นะครับว่าหลักการก็ทำงานแบบไหนนะครับ จากนั้นก็จะเป็นในเรื่องของส่วนประกอบ ที่สำคัญของรถไฟฟ้าว่ามีส่วนประกอบอะไรบ้าง นะเมื่อเราทราบส่วนประกอบเราก็ต้องทราบถึงหลักการทำงานของส่วนประกอบนั้นๆด้วยนะ ถัดมานะครับหัวข้อที่สามก็จะเป็นในเรื่องของการซ่อมบำรุง ในเมื่อเราทราบส่วนประกอบ ของรถยนต์ไฟฟ้าว่าทำงานอย่างไรบ้างนะครับก็ต้องรู้วิธีการซ่อมบำรุงอย่างถูกต้องเนื่องจาก เป็นอุปกรณ์ไฟฟ้าแล้วก็เป็นอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์นะก็ต้องมีการซ่อมบำรุงที่แตกต่างออกไปนะ หัวข้อถัดมานะครับเป็นในเรื่องของเครื่องมือพิเศษต่างๆในการซ่อมบำรุงเนื่องจากเป็นเรื่องของกระแสไฟฟ้าเป็นหลัก มากกว่าในเรื่องของน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับไม่มีเชื้อเพลิงนะครับ ก็การบำรุงรักษาก็มีความแตกต่างออกไปจาก รถที่ใช้น้ำมันทั่วไปนะครับ สุดท้ายก็ต้องทำงานอย่างปลอดภัยเกี่ยวกับรถไฟฟ้าเนื่องจากมีกระแสไฟฟ้าเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะครับก็ อาจจะเป็นอันตรายถึงแก่ชีวิตได้นะครับส่วนประกอบสำคัญของรถไฟฟ้านะครับ หลักๆนะครับก็จะมีเรื่องของแบตเตอรี่นะครับที่เราควรจะทราบนะครับ ในเรื่องของชุดขับเคลื่อนหรือชุดมอเตอร์หรือชุดเกียร์อะไรต่างๆนะครับ ในเรื่องของอินเวอร์เตอร์หรือแล้วก็ชุดควบคุมการชาร์จ นะครับ หลักๆ สามถึงสี่ ส่วนตรงนี้นะครับซึ่ง เราต้องเรียนรู้นะครับแล้วก็ทำความเข้าใจเพื่อที่เราจะได้ใช้รถยนต์ไฟฟ้านั้นๆนะครับได้อย่างถูกต้องแล้วก็มั่นใจ นะครับในอีกไม่นานนะครับ ในวันข้างหน้ารถยนต์ไฟฟ้าเนี่ยก็คงจะเข้ามาแทนที่รถยนต์น้ำมันนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเป็นกระแส ที่นิยมเป็นอย่างมากนะครับการใช้รถไฟฟ้าก็จะช่วยลดภาวะของโลกร้อนได้ด้วยนะครับช่วยลดมลพิษ ต่างๆนะครับท่านที่สนใจนะครับที่จะ เข้าอบรมนะครับก็ติดต่อมาที่ SKT นะครับของเรา นะครับหรือติดต่อผ่านทาง ทีมงานของเราได้นะครับ SKT ขอบคุณครับ สวัสดีครับ